มื้อนี้ก็ขออนุญาตเอาประสบการณ์ของพี่ผู้นี้มาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ข้อยเจอมาแล้วไล่เฮากลับไทยคือหมูคือหมา ให้เลิกกับลูกชายเพิ่นเลิกกันได้เก้าปีผัวก็ขอคืนดีกับเฮา คือเก่าจนได้กลับคืนดีรอบสองจนวาระสุดท้ายแม่ย่าได้ป่วยเป็นมะเร็งตาย ก่อนตายแม่ย่าบอกว่าอยากพ้อหน้าข่อย แต่ข่อยจำเหตุการณ์ที่เพิ่นไล่เฮาหนี ข่อยต้องจากลูกข่อยทั้งสองคนพลัดพรากจากกันตั้งแต่ลูกข่อยได้อายุได้ห้าขวบ นี่ล่ะผัวเมียเขาอยู่นำกันดีๆฮักกันดีๆผัวก็ฮักเมียเมียก็ฮักผัว แล้วเขาก็มีลูกนำกันตั้งสองคน บังคับให้เมียเขาหนี ลูกสะใภ้อาจจะบ่ได้เป็นลูกสะใภ้ในอุดมคติของเจ้าเด้อแม่ย่าแต่เจ้าก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ ลูกเจ้าเลือกที่จะอยู่กับเจ้า แต่เจ้าฮู้บ่ เจ้าเฮ็ดให้แม่เขาลูกเขาพลัดพรากจากกันผัวเมียที่ฮักกัน ต้องถิ่มกันย้อนเจ้า แล้วถามแน่ ผู้ใดสิกล้าอยู่กับแม่ย่าจั่งซี้ แล้วข่อยเชื่อเลยแม่ย่าจั่งซี้ต้องเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อที่สิให้ลูกไผ่ผู้เนี่ยหนี ถึงลูกไผ่สิเถียงบ่เถียงก็ซ่าง เจ้าคิดว่าคนจั่งเสีย ถ้าเป็นผู้เจ้าผู้เจ้าสิอยู่กับแม่ย่าจั่งซี้ได้บ่ ถ้าข่อยผู้หนึ่งบ่ออกมาเว้าหรือหลายๆคนบ่ออกมาเว้า เสียโลดพี่น้องเหตุการณ์จั่งซี้ก็สิมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น ในเมื่อข่อยบ่อยากให้เหตุการณ์จั่งซี้มันเกิดขึ้น ข่อยก็ต้องออกมาเตือน อย่างน้อยเตือนสติได้จากคนสองคนก็ยังดี บ่อยากให้มีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้น บ่อยากให้แม่ย่าไปบังคับลูกไผ่บ่อยากให้แม่ลูกไผ่ อยู่แบบอึดอัด ถ้าเป็นไปได้อยู่นำกันได้ก็อยู่นำกันดีๆซะ ถ้าอยู่นำกันบ่ได้เจ้าต้องทำใจว่าเจ้าอยู่ผู้เดียว บ่แม่นไปบังคับให้ผัวเมียเขาปากันทั้งๆที่เขาฮักกัน แล้วลูกเต้าเขาอีก โอ้ แม่ย่าผู้นี้ บ่ธรรมดาเด้อนี่ ข่อยว่าเย่ผู้นี้ลองเจอศึกหนักก็ข่อยไปอีก ฮักลูกฮักผัวอยู่ผู้ใดสิอยากทิ้งครอบครัวเจ้าของหนีมา ขนาดเลิกกันได้ตั้งเก้าปี คิดเบิ่งเอาผัวยังนำง้อคืนเมีย เมียก็คืนหาผัวย้อนหยัง เขาฮักกันอยู่ แล้ววาระสุดท้ายอยากพ้อลูกไผ่ คิดหยัง สำนึกผิดบ่ ถ้าสำนึกผิดวาระสุดท้ายมันก็สายไปแล้ว จำไว้เป็นคติเตือนใจจากคนสองคนก็ยังดีเด้อพี่น้อง ออกมาเว้าย้อนความหวังดีสันดอกว่า